ในแถวแถว ตรง ตรงหน้าเปี้ย
ดูแลทางด้าน ความมั่นคง ให้มาดำเนิน พร้อมกับท่านปลัดจังหวัดนะฮะได้รับการ สั่งการมา ไปดู เกรงกลัวที่จะ และ เมืองของเรานะครับ ประกอบการและเป็นเรื่องของการดัดแปลงที่ แข่งจักรยาน สองหรือสามแห่งนะครับ รายละเอียดในระหว่างการไม่ให้กระทำผิดครับปฏิบัติการ แล้วก็ขอให้ ปลอดภัยนะทุกท่าน
พวกพ่อเนี่ยทำเสียงดังเลยได้นี่
อันนี้ว่าได้ไปขี่ครับ
อ๋อเขาเสียไป
รถผมครับ
เราเองเหรอ
ไม่นำไปลง
มีเล่มมีอะไรไหม
มีครบ
เอาเล่ม เอาหลักฐานเอาเล่มมาแสดงก่อน
โหลดเสียงหน่อยเพราะว่าเราซ่อมเครื่องแต่เสียงเราไม่ได้ระวังชาวบ้านเขาก็จะเดือดร้อนเขาก็คือปัญหาเขาแนะนำเขาในเรื่องเหล่านี้แล้วก็พวกรถที่เอามาซ่อมเนี่ยจะต้องมีคู่แล้วก็เรื่องเสียงที่ เขามาซ่อมมันจะเป็นคล้ายๆว่าแข่ง
ตั้งแต่ซื้อมาผมยังไม่ได้ไปทำอะไร
เนี่ย เรา รถนะ แต่ว่าตัว แบบตลอดครับก็คือรถเสียงดังแปลงสภาพ
ไม่ได้เอาไปขี่มาใหม่
นั่นเลย
แต่ว่าอีกเครื่องนึงผมมีครับ
คือ
แค่เดิม
เกี่ยวกับรถที่เอามาซ่อมแล้วก็เรื่องซ่อม เรื่องเวลาด้วยว่าเราไปซ่อมถึงเวลานั้น
ที่เราเรียกว่าเราถือว่าผิดกฎหมาย คือบ่อนมันผิดกฎหมายแล้วนะครับถ้ามีพี่น้องก็บอกพี่น้องได้เลย
ทำให้ประชาชนเขาเดือดร้อนแน่นอน
ได้นะครับ
ยึดไปตรวจสอบ
เราหลักฐานมาแสดง เรามาเอง เอออยู่มันเดือนนะมันจะมีตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวผมไปเอากลับมาดีกว่า
อยู่น้องขอน น้องขอนเนี่ยมีบอก มาในรถมัน
แต่ว่า ไม่ได้เสียดายข้างบางที
ยกมาไว้บนนี้เลยนะ ตัวเดิมมันเหรอ
ใช่ครับ
เอาแบบ เรียกเครื่องอยู่นะไม่เจอ เราเจอ ท่อดังคันหนึ่ง รวมให้มันเอาท่อเดิมมาเปลี่ยนครับนะ เอาท่อเดิมมาเปลี่ยน
แม่ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวทางผมจะยึดท่อดัง
นั้นเนี่ย ยังไงก็
เป็นเจ้า
เพิ่นก็ได้เข้ามาในความคิดของเพิ่นแต่ว่าก็คือเตือนว่ามันเป็นเส้นบางๆระหว่างคำว่ากฎหมายกับผิดกฎหมาย แต่น้อง ความหมายความเข้าใจของน้อง
แนะนำมันไปแล้วครับ ใครจะเอารถมาทำรถให้สนับสนุน เก็บ